สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Paine กันนะครับผม มาเริ่มกันที่passive skill ของตัว Paine กันเลยนะครับ ทุกครั้งที่ใช้ skill เนี่ย การโจมตีปกติจะกลายเป็นเวทมนต์นะครับผม และการฟันครั้งแรกจะแรงมาก แล้วก็จะ teleport ไปอยู่หลังศัตรูด้วยนะครับ ต่อมาคือ skill ที่1นะครับ เป็นการปล่อยวิญญาณไปนะครับผม เมื่อผ่านศัตรูจะทำการ slow และทำ damage ด้วยนะ เมื่อ skill นี้สิ้นสุดลงตัวเราจะ warp ไปอยู่ตรงวิญญาณนะครับ หรือถ้าทำการกด skill ซ้ำก็สามารถ warp ไปตรงวิญญาณได้ทันทีเลยนะ ต่อมาคือ skill ที่2นะครับ เป็นการกดระบายศัตรูรอบตัวนะครับ และทำ damage ด้วย หากอยู่ในวงระยะเวลาหนึ่งจะได้ stamina คืนด้วยนะครับผม และ max stamina สามารถเพิ่มได้ด้วยการสังหารฮีโร่หรือ assist นะครับ ต่อมาคือ skill ultimate นะครับ เป็นการพุ่งไปยังเป้าหมายนะครับผม ถ้าเหยียบศัตรูได้จะเกิด damage ขึ้นด้วยนะ แล้วขณะที่กด ulti เราจะอึดขึ้น 50%เป็นเวลา 1.5 วินาทีด้วยนะ แล้ว damage ที่ทำได้ถ้าพุ่งผ่านศัตรูนะครับ จะเบาลงครึ่งหนึ่งนะ ส่วน combo ก็ไม่ยากนะครับ กด ulti เข้าไปกดตี1ทีกด skill 2แล้วกดตีกด 1 กดตีนะครับ ก็คือทุกการกด skill ก็กดตีไปด้วย 1 ครั้งนะครับผม ส่วน rune ใช้ Stain Desolate Spirit นะครับ แล้วก็พลังแฝงใช้ประมาณนี้เลยใช้ในการ burst ส่วนไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับมาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับ ก็ในปัจจุบันมันก็โดน nerf มาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว Paine ก็ไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับผม damage ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ยังคงแรงอยู่พอสมควรเลย ถ้าเกิดของนำประมาณนึง แต่มันมีข้อเสียใหญ่ ๆ อยู่นะครับ ก็คือจังหวะที่เข้าถ้าเกิด ulti เข้าไปแล้วแทบจะเป็น one way เลยนะ ไม่สามารถหนีออกมาจาก fight ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องคิดดีๆก่อนเข้า fight นะครับ บางทีเราอาจจะเปิด fight ด้วย skill 1ก็ได้นะครับ แล้วค่อยกด ulti หนีออกมา แต่ส่วนใหญ่เราจะรอซ้อนแถว2ซะมากกว่านะครับ ไม่ค่อยจะเป็นคนเปิดสักเท่าไหร่ เราจะเน้นเก็บตกซะมากกว่านะครับ เนื่องด้วยระยะ skill ของเราค่อนข้างไกลนะครับทำให้ระยะการล้วงของเราค่อนข้างจะยืดหยุ่นมากๆ แล้วก็ในช่วงต้นเกมก็ทำการฟาร์มไปก่อนนะครับผม พยายามกด skill 2แล้วก็ยืนในวงด้วยนะ ไม่อย่างนั้น stamina อาจจะไม่พอก็ได้ เหมือนในช็อตนี้นะครับ วิ่งออกวงมาซะก่อนนะครับผม stamina หายไปแบบค่อนข้างเยอะเลย สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มี stamina ก็ไม่สามารถใช้ skill ได้ก็บวกไม่ได้นะครับ ตอนอยู่ใน team fight ถ้าเกิด skill หมดออกมานอก fight สักครู่ก่อนนะครับ รอ cooldown โหลดเสร็จปุ๊บ ค่อยกลับไปจ่าย damage ช่วยเพื่อนนะครับผม พยายามใช้ skill 1 2 แบบ combo กันเลยนะ เพราะว่าจะได้ damage สูงสุดนั่นเอง กดใช้ปุ๊บ กดตี1ทีด้วยนะครับผม ส่วน ulti ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ถ้าสามารถไปเก็บตกได้ก็ไปนะครับผม แต่ในช็อตเมื่อกี้ก็แอบเสี่ยงนิดนึงนะ เพราะว่าเลือดเราน้อยไปหน่อย เอาละครับ ในระหว่างฟาร์มก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ กด skill 2ปุ๊บอยู่ในวง skill 2เข้าไว้นะครับ ส่วนพลังแฝงก็สามารถเอาแข็งมาได้เหมือนกันนะ แล้วแต่เลย ก็ประมาณนี้แหละครับ รอเพื่อนล่อให้ก่อนนะครับผม จากนั้นก็เข้าไปจ่าย damage แบบเต็มสูบเลยนะ ในช่วงต้นเกมก็ไม่ต้องตกใจนะครับ damage เราก็เบาประมาณนี้แหละ สมัยก่อนแรงกว่านี้นะครับ อันนี้หมายถึงตอนตัวมันเข้ามาใหม่ๆนะครับ อันนั้นค่อนข้างเวอร์กันเลยทีเดียว เอาละครับ หลังจาก fight จบนะครับ กลับมารีเลือดก่อนนะครับ แล้วค่อยหา fight ใหม่ เพราะว่า cooldown ulti ของเราค่อนข้างไวนะครับผม จบ fight ทีนึงก็สามารถใช้ต่อได้เลยนะ มันสามารถใช้ในการซ้อนเพื่อนระยะไกลได้ดีมากเลยนะครับสำหรับ ulti ของเรา แต่ ulti ของเราก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับ มันจะโชว์สัญลักษณ์ก่อนไปถึงนะครับผมทำให้ศัตรูสามารถจับทางได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเข้าไปในจังหวะที่ชุลมุนจริงๆนะ เมื่อใช้ skill เซตแรกหมดไปแล้วนะครับ ยืนอยู่วงนอกนะครับ รอ cooldown เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปใน fight ใหม่ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าตัวเราเป็น skill burst นั่นเอง จะต้องรอ cooldown skill เสร็จก่อนเข้า fight เสมอนะ ไม่อย่างนั้นตัวเราจะไม่มี damage เลยนะครับ เพราะว่าลำพังแค่ตีธรรมดาเนี่ยมันจะเบานะครับผมจ่าย damage ได้ช้า เอาละครับในช่วงที่ไม่มีอะไรก็ดู minimap ไปพลางๆนะครับผมเผื่อเพื่อนมีประเด็นบวกก็สามารถกด ulti ไปซ้อนเพื่อนได้ทันนะ ตัวเราจะค่อนข้างได้ป้อมน่าเกลียดนะครับ เพราะว่ามี mobility สูงมากๆนั่นเอง แต่ก็ต้องเหลือ skill ไว้ออกบ้างนะครับ ถ้าเกิดจ่ายสุดเนี่ยบางทีเราก็อาจจะตายคาป้อมได้เลยนะ เหมือนในช็อตนี้ แต่ในทีมเรามีตีมี่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ใส่สุดได้เลยก็วัดดวงเอานะครับ ว่าเพื่อนมาซ้อนทันหรือเปล่า เอาละครับมาดูฝั่ง offlane กันบ้างนะครับ ไม่ได้มา gank กันเลยทีเดียวทำให้เขาฟาร์มค่อนข้างจะฟรีนะครับผม แต่ว่าเขาออก item ไม่ได้กันเวทสักชิ้นเลยนะครับ ในช็อตนี้ก็เลยสามารถสังหารเขาลงได้ง่าย ๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ถ้าเกิดไม่มีกันเวทตัวเราฟันเข้าเนื้อหนอๆเลยนะ ถึงจะเป็น scale tank ก็ตามนะครับ เราก็ฟันเข้าอยู่ดี อีกข้อดีหนึ่งของ skill หนึ่งนะครับ มันกัน CC นะครับขณะกดใช้งาน เพราะฉะนั้นเราจะสามารถใช้หนีในจังหวะน่าเกลียดได้นะครับ ulti ของเราถ้าเป็นไปได้นะครับ พยายามใช้ให้โดนฮีโร่ศัตรูนะ เพราะว่าถ้าเหยียบโดนเนี่ย damage มันค่อนข้างจะเวอร์นะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เราเริ่มมี item แล้ว เดี๋ยวในช็อตนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเราสามารถเหยียบศัตรูแล้วแทบจะหายไปครึ่งหลอดในทันทีเลยนะครับ ถ้าเหยียบโดน ถ้าเกิด ulti โดนพวก carry เต็มๆแทบจะการันตีได้เลยนะครับว่า kill ได้แน่ๆ เอาละครับเลือด low กลับบ้านนะครับผมเพราะว่าตัวเราไม่มีสเกลดูดเลือดนะ จะออกเป็น Rhea's Blessing มาก็ได้นะครับ ตัว Paine ไม่ค่อยจะ fix item สักเท่าไหร่นะครับผมออกตามสถานการณ์ในเกมได้เลย เอาละครับในช็อตนี้ด้านล่างก็เล่นพลาดนะครับผมเราต้องไปเติมนะ อย่างน้อยๆก็ไปรักษาป้อมให้ได้สำหรับตัวเรานั้นสามารถใช้ skill หนึ่งในการเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างไวนะครับ แต่ว่าเวลาใกล้ๆ fight อย่ากดเล่นนะ เพราะว่าใช้ในการทำ damage จะคุ้มกว่านะครับใน team fight จริงๆ Paine ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ แต่อันนี้คือสภาพของคนไม่ออกกันเวทนั่นเอง แล้วในจังหวะที่หนีจาก Paine แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีทั้ง skill หนึ่งมีทั้ง ulti ในการไล่ตามศัตรูได้ แล้วในจังหวะที่เอาวิญญาณไล่เขาก็ไม่สามารถจ่าย damage ใส่เราได้ด้วยนะครับผม ก็ในช่วง late game ที่ item ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ถ้าเห็นศัตรูอยู่เดี่ยวๆเนี่ยเราสามารถเข้าไปสังหารได้เลยนะ แต่ตรงนั้นต้องมีเพื่อนเราซ้อนอยู่ด้วยนะครับ จะเพิ่มโอกาสสำเร็จในการสังหารมากขึ้น ถ้าเกิดเข้าไปโซโล่บางทีอาจจะโดนสวนตายเองก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดู map ดีๆด้วยนะครับผม เอาละครับในช็อตนี้ตรงกลางก็มีประเด็นค่อนข้างหนักเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไปเคลียร์ creep ให้ได้ก็พอแล้วนะเพื่อรักษาป้อมให้ได้นะครับผมแต่ในช็อตนี้ผมมาช้าไปหน่อยนะครับนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ไม่เป็นไรนะครับ skill 1ยังมีอยู่เราสามารถใช้รอดออกมาในจังหวะน่าเกลียดได้นะครับแบบนี้ก็จะเห็นนะครับว่าแกล็กดูดเราอยู่นะครับแต่เราออกมาได้ชิวๆเลยเพราะว่า skill 1กัน CC นั่นเอง อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับเวลาเคลื่อนที่ใน map Paine สามารถกด skill 2แล้วตามด้วย skill 1ก็ได้นะครับผมมันจะสามารถรี stamina ได้นะเพราะว่าร่างหลักของเรายังอยู่ในวง ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเอามังกรบ้างนะครับผมแล้วในจังหวะเข้า teamfight เนี่ยถ้าศัตรูยืนติดกันจริงๆแล้วเราสามารถเหยียบศัตรูได้โดนหลายตัวในทีเดียวนะครับแทบจะชนะ fight ได้เลยนะตอนที่เราของเต็มแล้วเนี่ยเราสามารถทำ damage เป็นหมู่คณะได้แบบ over สุดๆเลยนะครับแค่เหยียบทีนึงก็ครึ่งหลอดทั้งวงเลย ในช็อตนี้ damage อาจจะเวอร์ๆหน่อยนะครับเพราะว่าเรา combo สวยพอดีนะลาลิออนยกนะครับแล้วก็ ulti ตามแบบพอดีเป๊ะๆเลยแล้วในช็อตนี้สุดวิสัยจริงๆนะครับเราประมาทแกล็กไว้หน่อยนะครับผมตอนมันตายเนี่ยมันระเบิดตัวเองได้นะครับผมลืมเป็นการตายที่แบบใช้คำว่าอะไรดีฮาเกิน เอาละครับเกิดมาก็ทำการ split push ก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปรวมกับเพื่อนนะครับในช็อตนี้พยายามเช็ค line creep ด้วยนะครับถ้าเกิดมันดันเข้ามาสูงๆแล้วเนี่ยเป็นอันตรายนะครับถ้าเกิดทีมเรา fight แพ้เรา creep มันดันมาแบบนี้เขาจบเกมเราได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ creep ตลอดเวลานะครับผมถ้าเกิดเห็นศัตรูโผล่อีกฟากหนึ่งของ map นะครับเราดันไว้หลายๆ wave ก็ได้นะครับ ยิ่งดันไว้สูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับในช่วง late game เมื่อดันได้สูงพอสมควรแล้วเนี่ยก็กลับไปรวมกับเพื่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะ fight กันไม่ไหว ตัวเราแยกดันค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับเพราะว่ามี skill หนีถึง2 skill ด้วยกันไม่ว่าจะเป็น skill 1หรือ skill ulti นะครับใช้หนีได้ทั้งคู่เลย ถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้นะครับเพราะว่า ulti เวลาใช้มีโอกาสติด CC ได้นะครับมันโดนขัดได้นั่นเองนี่แหละครับใช้ skill 1ออกมาได้ชิวๆเลยนะครับผมแต่อาจจะเจ็บสักหน่อยนะครับตัวเราก็เป็น scale assassin นะครับผมรับ damage เยอะไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาเข้า fight แต่ละทีต้องรีบเข้ารีบออกนะครับผมตัดสินใจให้ไวนะเพราะถ้าเกิดเรายืนนานกว่านี้อีกเสี้ยววิก็อาจจะตายลงอย่างง่ายๆเลยนะครับในช่วง late game เนี่ย carry ฝั่งตรงข้ามก็แรงทุกตัวแล้วแหละเอาละครับถ้าเกิดขึ้นบ้านยากนะครับผม Dark Slayer ก็เป็น option สำคัญนะครับใช้ในการจบบ้านศัตรูถ้าเกิดเกมค่อนข้างจะได้เปรียบและสามารถเก็บฟรีๆได้ต้องรีบเก็บนะครับผมตัวเราในช่วง late game จะตีค่อนข้างแรงนะครับใช้เวลาไม่นานเท่านั้นนะครับในการเก็บ Dark Slayer เอาละตอนนี้ก็ได้ Dark Slayer มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมังกรก็ยังไม่เกิดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็หาโอกาสปล่อยนะครับสักเลนหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดมังกรเกิดก็ไปเก็บมังกรก่อนก็ได้นะเก็บ2 buff จะมีโอกาสชนะ teamfight ได้มากขึ้นเดี๋ยวดูนะครับในช็อตนี้เรามาปล่อยเด็กโมเดเซอร์ในเลนบนนะครับแต่เพื่อน fight กันอยู่ด้านล่างแบบไกลสุด map เลยนะเราใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับก็สามารถไปเติมเพื่อนได้ทันแล้ว เนื่องจากมี skill ที่ 1 ในการเคลื่อนที่นะครับ แถมมี ulti ในการต่อระยะเข้า teamfight อีกต่างหากนะครับ พยายามโดดอัดแนวหลังให้ได้นะครับผมไม่ให้เขายิงฟรี ถ้าเกิดทีมฝั่งตรงข้าม carry หรือ mage ล้มไปก่อนเนี่ยก็มีโอกาสจะชนะ teamfight สูงนะครับ ก็เรียกได้ว่าแทบจะ GG กันเลยนะครับสำหรับเกมเกมนี้ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า Paine มันค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดโดดไปพลาดทีนึงเนี่ยแล้ว damage ไม่พอตัวเราจะเป็นฝ่ายตายซะเองนะครับ ในหลายๆช็อตเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ต่อให้เราเข้าสวยก็ตาม เราก็โดน damage สวนกลับมาแทบตายทุก fight เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวทางเลือกแล้วกันนะครับผม เอาไว้ใช้ในจังหวะที่ไม่มีตัวล้วงจริงๆ แล้วทีมต้องการ damage เวทนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ดีเลือกเป็นพวกคีร่าอะไรอย่างเงี้ยจะเล่นง่ายกว่านะครับผม เพราะว่าเวลาเล่น Paine จะต้องกะ damage ให้แม่นนิดนึงนะครับ ถ้าเข้าไปศัตรูไม่ตายเราก็ตายนะครับผม แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดเข้าได้สวยจริง ๆ ตัวเราก็สามารถพลิก fight แบบหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทีเดียวนะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการเล่น Paine ของผมนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปสำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นคลิปตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ